สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม bloxfruits นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพาน้องชายไปฟาร์มกันนะครับผม เจ้าทะเลเกิด ไปลุย เราจะตีเจ้าทะเลกันละ เปิดด้วย skill สาม ต่อด้วย skill หนึ่ง transform แปลงร่าง แล้วก็ skill สอง combo เอี้ย นี่แน่
Shotgun อ่ะไม่ใช่ shotgun เฮ
นี่แน่ นี่ อย่าเปิดด้วย skill C ไม่งั้น damage มันจะไม่ต่อเนื่อง เพราะถ้าเกิดเปิดไม่ได้เปิดด้วย skill C damage จะมากถึงสองหมื่น บอกได้เลยว่านี่แหละ damage สุดๆ อืม ถอยออกมาเพื่อ skill C อ้าวไม่โดน เออ โดนอยู่ ไม่นะ เมื่อกี้ข้าจะใช้ skill สอง อ่า อืม เรียบร้อย item drop หมวกช็อปป้า drop อะไรไหม
ไม่ดับ
โอ้ my god เจ้าทะเลเกิดกันแล้ว เอ้ย เกิดแล้ว โอ้ หลอดเกจยังไม่เต็มเลย อืม อืม นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ มังกรหลอดเต็มแล้ว แปลงร่าง transforming โอ้โห damage พุ่งไปสามหมื่นเลยนะเนี่ย
แต่ว่าผลมังกรล่าเจ้าไม่ดีจะตบปากให้เรียบเลย
แต่ยังไงแมกมาก็ยังล่าดีกว่าอยู่ดีอ่ะ
ก็ใช่
แม่ง นี่แน่ damage จะจ่อไม่โดนก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ บินข้างบน แป้ง เจ้าทะเลเกิด แล้วจะตะโกนทำไมงง งงตัวเองเหมือนกัน บิน transforming กด skill สอง อ่ะ มุด ไอ้เจ้านี่มันมุดตอนที่พี่ใช้ skill มันพอดีอ่ะ เอา damage น้อยลงหรือเปล่านะ นี่ อืมโดนไปซะ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห การประสานงานแบบทีม นี่แน่ นี่แน่ อืม ต้องได้ผ้าคลุมแล้วไหม นี่เติม damage อ้าวไม่โดน มันไปอยู่บนฟ้า
skill C มันทำให้เราไม่ได้ตี
อ่ะ อืม
ยังไม่ได้ตีเลย
นี่ ได้เตียง
ตีตีแล้วแต่รู้สึกมัน damage ยังไม่พอเลย เออ ได้แล้ว
ดูดมายิงปุ้ง นี่ ได้ไหม
เหมือนว่าจะไม่ได้นะ
น้องไปตีบอสไปเพราะว่าตอนนี้บอสเกิดละ หนึ่งกับสองจะ reset เสร็จพอดี
กวนหัวมันซะเลย
แล้วก็จะใช้ skill สองหนึ่ง อ้าวค้าง โอเค หายค้างละ พี่ว่ามังกรมันอลังการไปนิด
ก็ปรับเอฟเฟกต์สิ
ปรับแล้วเนี่ย เออ เออ skill สี่โดนไปซะเจ้ามังกร เอ้ยเจ้าแย่ยักษ์ เพราะข้าคือมังกรยังไงล่ะ นี่เนี่ยนี่ฟืบปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊ม ฮึบแล้วก็ skill spam
skill พ่นน้ำของมันไม่ค่อยโดนเลยนะ
อืมค้าง อีกแล้ว โอ้ย นี่แน่โดนไปซะ นี่แน่ นี่นี่ ได้ไหม
ไม่ได้
อืม เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดแล้ว คลิปนี้ได้เจ้าทะเลเยอะเลยแฮะ แปลงร่าง transforming เหมือนเดิมอื้อ
ไม่เยอะเท่าสองคลิปก่อน
อือ แต่ว่าเรือเยอะกว่าสองคลิปก่อนอะ
อ๋ออ๋อ
สองคลิปก่อนเรือเยอะกว่าเจ้า นี่ เป็นไง มังกร drift คุณผู้ชมเคยเห็นเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำบักแบบคุณผู้ชมเคยเห็นเปล่ามังกร drift อะ มังกร drift อะน้องชายเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
จะเคยเห็นได้ไงล่ะ
เคยเห็นแต่บินลงเขาอากินะ
มั่งนั่นมันก็ดิฟ
ดิฟมันต้องนี้ไม่ใช่เหรอล้อติดดินแล้วก็เนี่ย
อืม อืม นี่แน่ โอ้ยอย่าใช้ skill นี้ได้ไหมมันขัดค่า นี่เนี่ย โดนไปซะ ปั๊บปั๊บเรียบร้อยได้ไหม
ไม่ได้
โอเค เฮ้ยเจ้าทะเลเกิดแล้ว ขำเลยขำรายการตลกอยู่ละ ยังขำรายการตลกอยู่ละเออโดนจับกดน้ำ
อัตโน
นี่แน่
อัตโน
ระหว่างนี้พี่ขอทำผลมังกรริฟหน่อยละกันเออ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 เห็นไหมมังกรริฟ
เขาอยากทำอะเขาอยากทำฮาคิสังเกต วี สอง อ่ะ ฮาคิสีลุงด้วย
อย่าทำมาคิดสิรู้
อืม
ได้ เดี๋ยวพี่พาทำ
เย่
โอ้ย นี่ไงคอมโบ บ้าเอ้ยมุดลงน้ำพอดี อืม นี่แน่ อืม เรียบร้อย สามสองหนึ่งโอเคค่ะคุณจะเอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้
สามสองหนึ่ง
โอเคครับคุณผู้ชมท่านสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งที่โอ้ทิ้งลิงก์อะไรเนี่ย ทิ้งลิงก์ช่องของน้องผมไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย